สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านนะพี่น้อง วันนี้เราพามาดูทีเด็ดเสี่ยพีทครับ จอดกันรอลงยางครับ นี่ครับ นำหน้าโดยป๋าใหญ่ครับป๋าภู นี่ครับป๋าภูฝั่งนู้นก็ เริ่มกำลังลงยางครับ เดี๋ยวก็จะพักเที่ยงแล้ว ไป ต่อด้วยเจ้าหนูดีครับ เจ้าหนูดี ต่อด้วยเจ้าหนูดี320แรงม้าครับคันนี้ FXZ 320ครับ คันนี้ก็น้องใหม่ของเสี่ยพีทครับ ลูกชายอีกคนนึง อีกคันหนึ่งครับคันนี้ อันนี้ก็เดอะโจ๊กเกอร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับ มากับโจ๊กเกอร์ครับ มากับเสี่ยพีท อันนั้นก็ อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ท่อลั่นครับ คันนี้ท่อลั่น ออกท้ายแบบ3ออกท้ายครับ คันนี้เสี่ยบุ๊กขับก่อนครับ เสี่ยบุ๊ก โอ้ร้อนจัดครับพี่น้อง ห่อนหัวแบบ นี่ครับโจ๊กเกอร์ออกแสง อย่างรอ รถก็เยอะมากครับ โจ๊กเกอร์ออกงานแล้ว เสี่ยพีทครับ เดินลัดเลาะเล่นอยู่นู่น เอาอีกแล้วขโมยไทย เดี๋ยวไปดูนะเชครับนะเชนี่ ชอบขโมยถ่ายรูปบ่อยๆครับนะเชนี่ พวงมาไล่วะพวงมาไล่วะ นะเชครับ โอ้ โอ้ นี่ครับมาเอาสายไฮดรอลิก นี่ครับ โอ้สวยงามแต่ก่อนมีสปอตไลท์ พาเป็นส่วนเดี๋ยวนี้ก็เอาออกแล้วครับ หนูดี หนูดีหนูดีสวยครับคันนี้ ตรงตัวมาก ซุ้มล้อเลด เกือบพอจ้า <laughs> นี่ยังครับประสุนาเชครับนาเชปลอมตัวในร่าง EP 2ครับ EP กินอุดมสมบูรณ์หน่อย นี่ครับ จำได้ไหมพี่น้องเขาเคยขับรถอะไร ไม่บอกหรอกก็จำได้ก็จำได้ นี่ครับ83โจ๊กเกอร์พี่น้อง รอรอ รอรอม่านแมนแบบนี้ รอจัด ประหลัดบอก36อันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับโอ้ขึ้น เราสปอตไลท์ไว้แล้ว อภิสดาคอนครับคันนี้ ทีเด็ดเสี่ยพีท เดี๋ยวฟังพ่อครับผู้สีนิ้วเลย ไฟท้ายสวย ร้อนยางครับยางร้อนมาก เฮ้ย นี่ครับมิก้าคันหล่อของเรา รอจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ คันนี้ก็ได้เราไฟของนูดีไปใส่ครับ เห็นไหม มุกน้อยดำชิ่ง โอ้จอยโอ้ย ดีครับ
สวัสดีครับผม ไปทางไหนไปทางไหน
ไปข้างหลัง
ไปทางหลัง
ไปข้างหลังกับไปทางนี้ขันไปทางหน้ากับยาง
ไปทางหลังยางอ้อมรถกลับขึ้นมา
โลเอ้าขอเสียงเนี่ย เอาละโอ้ย มันติ่นหรือมันอีหยังคือเบิ่นดี
อ๋อ บังเอิญเอาหินดวงขาไว้ครับ
ว่าโอ้
มันก็เลยหนักแน่จักหน่อย
นี่ครับตัวแรง คันนี้ครับ แล้วเราก็ดูสวดส่งโอ้เบิ้งงัวครับเบิ้งงัว เบิ้งงัวครับเอารถพ่วงแลกงัวว่าไป นี่ครับ จอดกันสนานหวั่นไหวแล้ว คลิปนี้เราก็พาเดิน ดูรถครับเดินไปเดินมา อย่าหาทำ เขาว่าแม่นเสียผิด โอ้รถเยอะรถเยอะ เสียงท่อครับเสียงท่อ ลั่นมาเนี่ยลั่นมาเนี่ย